You are listening to the Library Podcast on The Article.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท the library learn ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ
ใน podcast episode นี้ครับ เราจะมาดูถึงวิธีการที่เราทุกคนครับ จะสามารถเปลี่ยนให้ชีวิตของเราตอนนี้ ให้กลายเป็นชีวิตที่ดีที่สุดได้ โดยผมได้นำมา สาม ปัจจัยหลักๆนะครับ ที่จะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเรา มาเริ่มกันที่ปัจจัยที่หนึ่งกันเลยครับ Define your personal values and priorities กำหนดคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญครับ เรื่องของคุณค่าหรือว่า value เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกับมันครับ มันคือแก่นของการใช้ชีวิต ถ้าเกิดผมให้ยกตัวอย่างมากขึ้น values บางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่คุณยึดถือ อย่างเช่นคุณอาจจะยึดถือเรื่องของการเรียนรู้ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมกิจกรรมอย่างเช่นการฟัง podcast หรือว่าการอ่านหนังสือถึงสามารถเป็นนิสัยของคุณได้ เพราะว่ามันตรงกับคุณค่าตรงกับ value ของคุณนั่นเอง แล้วทีนี้ทำไมการที่เรากำหนดคุณค่าของเราให้ชัดเจนเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การกำหนดคุณค่าครับมันเหมือนกับเข็มทิศบางอย่าง ที่ทำให้เราเนี่ยมีเส้นทางในชีวิตว่าเราควรจะเดินไปบนเส้นทางไหนดี เพราะว่าในชีวิตของเราต้องยอมรับจริงๆว่าตัวเลือกมันมีเยอะมากครับ มีแบบแทบจะไม่สิ้นสุดเลย แต่สุดท้ายความจริงก็คือเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ เราไม่สามารถไหลคล้อยไปตามสิ่งที่สังคมบอกเราได้ เพราะสุดท้ายครับเรามีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเลือกครับ เลือกสิ่งที่มันสอดคล้องกับคุณค่าของเรา เลือกสิ่งที่มันมีความสำคัญกับเราจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วครับ สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกพอใจ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความหมายครับ และถ้าเกิดถามถึงวิธีการที่เราจะสามารถค้นพบคุณค่าของเราได้ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ไหนอื่นเลยครับ นอกจากตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวเลยที่คุณจะสามารถหามันได้ คือการอยู่กับตัวเองครับ นั่งคุยกับตัวเอง เขียน journal ก็ได้ นั่งสมาธิก็ได้ อยู่กับความคิดของตัวเองครับ เพื่อย้อนดูว่าในอดีตที่ผ่านมา มีอะไรบ้างที่คุณให้ความสำคัญ มีอะไรบ้างที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกตื่นเต้น อยากจะวิ่งเข้าหามัน อยากจะมีส่วนร่วมกับมัน สิ่งเหล่านั้นครับ มักจะเป็นคำใบ้ที่จะบ่งบอกให้เรารู้ว่า แก่นของคุณค่าที่เราให้ความสำคัญจริงๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ถ้าเกิดจะให้ยกตัวอย่างครับ เป็นกรณีของตัวผมเองที่ผมได้ค้นพบคุณค่า ตรงนี้ครับคือผมได้มีโอกาสตั้งคำถามกับตัวเองว่า why ของผมจริงๆแล้วมันคืออะไร ทำไมผมถึงทำในสิ่งที่ผมทำ vision หรือว่าเป้าหมายของผมนั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วคำถามพวกเรื่องของ why หรือว่า vision ครับ มันจะมีแก่นของ values หรือว่า core values ของผมสอดคล้องกับมันอยู่ แล้วผมก็มาคิดต่อ สุดท้ายแล้วชีวิตที่ผมต้องการ มันก็จะมีเรื่องของความ enjoy มีอิสระ แล้วก็ได้ inspire ผู้คนครับ อันนี้ก็จะเป็นแก่นหรือว่า core values ของผมนั่นเอง ซึ่งพยายามสรุปมาให้ได้ภายในคำเดียวนะครับ ผมมองว่ามันสรุปได้ง่ายดี ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม core values ด้วยกัน ทุกคนก็สามารถ list ออกมาได้เลยครับ จะ หนึ่ง ก็ได้ หรือจะ สาม ก็ได้ แล้วคำถามคือการที่เราค้นพบคุณค่าของตัวเราเองนั้น มันจะส่งผลดีกับเรา หรือว่าทำให้เรารู้สึกแตกต่างจากปัจจุบันยังไงได้บ้าง ผมจะขอยกเรื่องนี้ขึ้นมาครับ มันคือเรื่องของการเกษียณ จริงๆแล้วเนี่ยครับ การเกษียณเขาถูกแบ่งประเภทออกมาเลยนะครับ ว่ามีอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน แบบแรกครับคือ traditional retirement หรือว่าการเกษียณตามปกติครับ ก็คือการที่เราทำงานถึงอายุ หกสิบ หรือว่า หกสิบห้า แล้วก็เกษียณครับทางการงาน แล้วก็เราได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเพื่อใช้ชีวิตอยู่ต่อกับครอบครัว แบบที่สองครับ มันคือ mini retirement หรือว่าการเกษียณขนาดย่อมครับ หลักการเกษียณแบบนี้คือสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือ The four Hour Work Week ของทางคุณ Tim Ferriss นะครับ มันคือการที่เราทำงานช่วงหนึ่ง แล้วก็พักช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับไปทำงานใหม่ โดยส่วนใหญ่เรามักจะเห็นในกลุ่มของชาวต่างชาติที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นครับ ที่เขาจะชอบมาเที่ยวฝั่งโซนเอเชีย เขาจะทำงานประมาณ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี แล้วเขาก็จะพักยาวๆเลยครับ ประมาณ หก เดือน เหมือนเป็น mini retirement หรือว่าการเกษียณขนาดย่อมนั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับ มันคือ perpetual retirement การเกษียณรูปแบบสุดท้ายนี้ครับ มันคือการที่เรานั้นรู้สึกรักในงานที่เราทำ เพราะว่างานนั้นมันมีความหมาย มันตรงกับคุณค่าของเรา ตรงกับ values ของเรา เราทำแล้วเรารู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานเลย เราทำเพราะเรา enjoy มันจริงๆ แล้วมันก็สามารถเลี้ยงชีพเราได้ อันนี้ก็คือการที่เราเกษียณเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าในแต่ละวันที่เราทำเนี่ย มันไม่รู้สึกเหมือนการทำงานเลย มันรู้สึกเหมือนว่าเรากำลัง enjoy กำลังสนุกกับสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆ นี่แหละครับ คือเมื่อไหร่ที่เราสามารถค้นพบได้ว่า values ของเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ และถ้าเกิดงานที่เราทำหรือกิจกรรมในแต่ละวันมันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อนั้นครับ ความรู้สึกส่วนตัวของเรา มันจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้เกษียณเลย มันจะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้ลงมือทำงานหนักวันนี้เพื่ออนาคตนะ แต่เราลงมือทำงานวันนี้ เพราะว่าเราอยากจะทำมัน เราสนุกกับมัน และนั่นครับ มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมายมากขึ้น ปัจจัยที่สอง embrace a growth mindset โอบรับ growth mindset ข้อนี้ครับเป็นข้อที่เรียบง่ายมาก แต่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ทราบว่า growth mindset คืออะไรครับ จะต้องบอกก่อนว่าความคิดของเราครับ หรือว่ากรอบความคิดจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน คือ fixed mindset แล้วก็ growth mindset fixed mindset คืออะไร fixed mindset ครับ คือกรอบความคิดที่มองว่าเรานั้นไม่สามารถพัฒนาได้มากกว่านี้แล้ว เราถูกตีกรอบไว้แล้ว ส่วน growth mindset ครับ คือกรอบความคิดที่บอกว่าตัวเรานั้นสามารถพัฒนาได้ เราสามารถเก่งขึ้นได้ ไม่ว่างานที่เรากำลังทำหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญอยู่เนี่ย มันจะยากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดเราให้เวลาตัวเองมากพอ เรียนรู้มากพอ ให้เวลาชั่วโมงบินในการที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ มากพอ เมื่อนั้นยังไงเราก็สามารถเอาชนะมันได้ อันนี้เป็นเรื่องของความคิดอย่างเดียวเลยครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเก่งขึ้น แน่นอนคุณก็จะเก่งขึ้น และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเป็นคนที่มี growth mindset ครับ มันคือการที่คุณจะมองว่าทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่กำแพง แต่ว่ามันคือบันไดสู่การเติบโต เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะมองว่าความล้มเหลว หรือว่าความยากลำบากเนี่ย มันคือสิ่งที่เราไม่ควรพบเจอหรือเปล่า มันคือสิ่งที่ผลักเราออกจากเป้าหมายมากขึ้นไหม แต่จริง ๆ แล้วคนที่เขามี growth mindset เขาจะไม่คิดแบบนั้นเลย เขาจะมองว่านี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้น พัฒนาตัวเองได้มากขึ้น และสามารถกลายเป็นคนที่เหมาะสมกับชีวิตที่เราต้องการได้มากขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดหลังจากนี้คุณพบเจอกับอุปสรรคอะไร ให้โอบรับความคิดของ growth mindset เข้าไว้ครับ มองว่ามันคือบันได ไม่ใช่กำแพง ปัจจัยที่ สาม ครับ Cultivate healthy habits for well-being ฝึกฝนนิสัยที่ดีต่อการใช้ชีวิตของเรา เราจะกลับมาเรื่องของนิสัยที่เป็นพื้นฐานของชีวิตเลยครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงมันคือเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าในหนังสือของพีระมิดสามสุขเขาก็ให้เรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นฐานล่างสุดเลยครับ มันจะเปรียบเสมือนได้กับตัวของโต๊ะครับ ถ้าเกิดเรามีโต๊ะที่แข็งแรง เมื่อนั้นครับเราอยากจะเอาอะไรมาวางบนโต๊ะ เราก็สามารถโยนไปได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่สุขภาพของเรามันไม่แข็งแรง แล้วเราทำงานหนักอย่างเดียว เราหาตังค์มาเยอะมาก ในท้ายที่สุดครับ ในวันที่คุณเกษียณ คุณก็จะต้องนำเงินก้อนนั้นกลับมาดูแลสุขภาพอยู่ดี เพราะฉะนั้นนิสัยแรกที่เราควรจะให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด มันคือเรื่องของสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพกายของเรานั่นเอง และหลังจากนั้นสิ่งที่ผมมองว่าเราควรให้ความสำคัญเป็นสิ่งถัดไป มันคือเรื่องของการเรียนรู้ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดเรียนรู้โดยธรรมชาติของมนุษย์เราแล้ว เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นครับ นิสัยของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ก็คงจะได้ยินกันบ่อยแล้วใช่ไหมครับว่าหลังจากนี้เราทุกคนจะต้องกลายเป็น lifelong learner เป็นนักเรียนของชีวิต เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดเรียนรู้ เมื่อนั้นเราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะว่าโลกณปัจจุบันนี้ครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไวเอามากๆ การที่เราหยุดเรียนรู้เท่ากับว่าเราปฏิเสธที่จะเดินไปข้างหน้าเลยนะครับ การเรียนรู้ถือว่าเป็นนิสัยหนึ่งที่เราไม่สามารถหยุดพัฒนามันได้เลยจริงๆ ความรู้ในวันนี้มันอาจจะเก่าแล้วก็ได้ในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทางเราถึงเชื่อในความรู้มากขนาดนี้ ว่าความรู้นี่แหละมันคือเครื่องมือชนิดหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราครับ สามารถค้นพบอิสรภาพในชีวิตได้ และจริงๆแล้วเรื่องของนิสัยจริงๆมันยังมีอีกหลายนิสัยมากเลยครับที่ดีต่อการใช้ชีวิตของเรา ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมได้พูดไปสองข้อก่อนหน้านี้เรื่องของสุขภาพแล้วก็การเรียนรู้ มันเหมือนเป็นแก่นหลักที่ทุกคนจะต้องมีครับ แต่ส่วนอื่นๆที่ผมมองว่าแต่ละคนก็จะมีรูปแบบสไตล์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการหา work life balance การใช้ชีวิตส่วนตัว เอ่อ กิจกรรมบางอย่างที่ทำให้เรานั้นรู้สึก enjoy กับการใช้ชีวิตมากขึ้น อันนี้ครับเราทุกคนก็จะมีคำตอบของตัวเองกันอยู่แล้ว เพียงแค่ต้องหมั่นฝึกฝนให้มันกลายเป็นนิสัย ทำให้มันดูสนุก ทำให้มันดู enjoy เพื่อที่ว่าเราจะสามารถหา balance ในชีวิตของเราได้ แล้วเมื่อไหร่ที่เราหาจุดพอดีเจอครับ เมื่อไหร่ที่เราสามารถค้นพบความสุขจากการทำงาน ความสุขในชีวิตส่วนตัว ความสุขจากความสัมพันธ์ได้ ผมเชื่อเลยว่านั่นจะกลายเป็นชีวิตที่เราจะค้นพบความสุข ความพอใจ ความ fulfill และโดยภาพรวมครับ มันจะกลายเป็นชีวิตที่ดีที่สุดของเราอย่างแน่นอน และนั่นนะครับก็คือบทเรียนจากบทความ สาม สิ่งที่มีผลต่อภาพรวมความสุขในชีวิต ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองได้สรุปมาให้ จากที่ผมได้สรุปทั้ง สาม ปัจจัยที่มีผลต่อชีวิตของเรานะครับ ผมเชื่อเลยว่า สาม ปัจจัยนี้แหละมันคือแก่นหรือว่าคือพื้นฐานของทุกอย่างเลย เพราะสุดท้ายเราทุกคนจะต้องมีสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายคุณค่าในชีวิต หรือว่าสิ่งที่เรารัก หลังจากนั้นครับ เมื่อเราใช้ชีวิตไป เราจะพบเจอกับอุปสรรคมากมาย สิ่งที่ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเอง สิ่งที่ทำให้เราท้อ เมื่อนั้นสิ่งที่เราต้องการมันก็คือ growth mindset นั่นเอง กรอบความคิดที่บอกว่าเรานั้นสามารถเก่งขึ้นได้ ก้าวข้ามมันได้ และทุกความล้มเหลว มันคือบันไดสู่การเติบโต และอย่างสุดท้ายครับ ก็คือเรื่องของนิสัยที่เราจะสามารถกลับมาดูแลชีวิตของเราในแต่ละวันได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตที่เราทุกคนกำลังใช้อยู่ มันคือผลลัพธ์ของนิสัยเล็กๆ ที่เราทำในแต่ละวัน ถ้าเราสามารถมีนิสัยที่แข็งแรง นิสัยที่ดีได้ เมื่อนั้นผมการันตีได้เลยว่าชีวิตของคุณก็จะดีตามเช่นเดียวกัน สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน และหวังว่า podcast episode นี้จะสามารถช่วยให้ทุกคนใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณได้นะครับ และสำหรับใครที่ฟัง podcast ของทาง The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เนื้อหาที่มีความเข้มข้นมากขึ้น ตอนนี้ครับทางเรามี PREMIUM CONTENT ซึ่งจะเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทางคุณครับกลายเป็น the best version ของตัวเองได้ โดยทางเราครับจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆกันในทุกอาทิตย์ ซึ่งจะสามารถเข้ารับชมได้ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา ดับเบิลยู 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 ดอท the library learn ดอท คอม และถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้เนื้อหาผ่านการอ่าน ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จากทาง The Library Shop เลยนะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ